สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่องสูบน้ำ นะครับของ ฮอนด้าแท้นะครับ3นิ้ว2นิ้วนะครับ 4.5 แรง 5.5 แรงนะครับนี่ครับสินค้าเข้ามาใหม่40กว่าเครื่องนะครับในนี้ครับ40กว่าเครื่องนะครับ มีเครื่องตัดหญ้านะครับ Honda เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนี่ครับ ในกล่องนี้ก็มีทั้งหมดในกล่องนี้เนี่ยกล่องละ2เครื่องนะครับ3กล่องก็6เครื่องนะครับนี่ครับ เครื่อง Honda เครื่องตัดหญ้า Honda นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ40กว่าตัวนะครับในนี้ เอาเข้าไปข้างในแล้วก็มีนะครับ มีทั้ง2นิ้วทั้ง3นิ้วนะครับ สินค้าเราจัดส่งทั่วไทยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่เยอะแยะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองเข้ามานะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0811206955 นะครับ นี่ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ